Representing the blue corner, he is 21 years of age,
มาชม กันครับคู่สุดท้ายของวันนี้เด็ดมวยเดือดในรูปแบบของมัน
165 centimeters tall, with a record of 30 fights, 22 wins from Kyrgyzstan.
ระทึกใจ
Please put your hands together for Sherzod Kabutov.
พิกัด 61.5 กิโลกรัมครับ แนะนำอดีตแชมป์โลกคิก boxing จากคีร์กิสถานเชอร์ซอสคาบูตอฟ
หนุ่มวัย 21 ปีครับ จากประเทศเคียร์กิสถานครับ เชอร์ซอน คาบูตอฟ
วัย 21 ปีครับสูง 165 เซนติเมตรในทีมหนองคายมวยไทย
และคู่ชกของเขามุมแดงครับจากบุรีรัมย์ประเทศไทยครับ อายุ 25 ปีครับสูง 165 เซนติเมตรเหมือนกันครับ ชกมาแล้วถึง 76 ไฟต์ชนะ 55 และเสมอ 1 ขอเสียงปรบมือให้เพชรดำเพชรเกียรติเพชร from Thailand 25 years of age from Buriram province in
ตัวแทนจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เพชรดำเพชรเกียรติเพชร
Isan, Thailand, with 76 fights and 55 wins. This is Petdam Pet Kiatpet.
นี่ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทยอีกคนหนึ่งครับรายนี้จังหวะฝีมือ วัย 25 ปีครับ 165
และกรรมการของคู่เอกครับ ขอเชิญคุณชนาชัยจำนง
หน้าที่ของธนาชัยจำนงครับ
ไปดูกันครับยกแรกครับ วันนี้เจอโจทย์ใหญ่เลยครับสำหรับเพชรดำครับเชอร์ซอสคาบูตอฟครับ
จอมหมุนเลยครับ back kick นารายณ์ฟางจักรนะครับ หมุนฟาดด้วยกำปั้น ไหวนะครับดูครับดูสเต็ปเท้าก็รู้ครับ โอ้วันนี้เพชรดำถ้าช้าถ้ามัวแต่ง้างนี่จะหาตัวเจอหรือเปล่าครับ
โอ้โห
โอ้ย
เฮ้ยเต็มเต็มทองครับ ทั้งแข้งทั้งหมัดครับแกหมุนแหลกแล้วครับเชอร์ซอส จิ้มลำตัวอีกแล้วโอ้วันนี้อาจจะต้องเหนื่อยครับอาจจะต้องเหนื่อยนะครับเพชรดำ
ต้องระวังครับลูกหมุนลูก back kick นะครับ
มาเลยครับโอ้โหหมุน2ชั้น3ตลบครับอ้าว
เอา โอ้โอ้โอ้ เอาครับเพชรดำไม่เล่นด้วยครับเดินเข้าไปนิ่งๆ
อ้าวยังไงโอ้โหแม่ยังชะงักได้ครับหล่อจริงๆครับ
ยอดเยี่ยมครับธนาชัย แม่ขวางเตะไปโดนกรรมการไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับแม่ต้องชมเพชรดำด้วยครับลูกนี้ อยู่ในเกมครับไม่ซ้ำไม่เติมไม่ชาร์จนะครับ
แต่ทีมงานก็บอกให้เดินใกล้ๆเบียดใกล้ๆเลยครับสำหรับเพชรดำครับจิ้มหมัดขวา มาดูครับโดนวงในจะเป็นยังไงครับเชอร์ซอส อย่างนี้ต้องทำให้เคลื่อนไหวช้าลงไปก่อนครับดูครับแม่หมุนไปเจอหมัดขวาเพชรดำครับเข้าไปใกล้ๆดึงศอกกลับ ต้องกอดเลยครับเชอร์ซอส แม่เจอนักมวยอย่างนี้ไปจิตอ่อนไม่ได้นะครับ ต้องเดินขู่เดินเข้าใส่ ไม่ยอมกอดเลยนะครับเชอร์ซอสอยู่วงนอกตลอดครับหมุนไปหมุนมาเด้งไปเด้งมาครับดีดแข้งซ้ายวางแข้งขวา
ครับ สปริงข้อเท้ายังดีอยู่นะครับ มาดูจังหวะรุกดูจังหวะเปิดเกมจู่โจมของ เชอร์ซอสนะครับ เร็วมากครับแต่ว่าเพชรดำนี่นิ่งๆครับ เดินตีหน้ายักษ์ใส่แล้วครับ
ต้องเดินเลยครับอาจารย์ธนาชัยต้องเบรกครับแล้วก็บอกให้เดินครับแหมแก ดีดเป็นกุ้งเต้นเลยครับมาเลยครับ back kick เจอแข้งขวาเพชรดำ โอ้นึกว่าอยู่ปทุมธานีเมืองกุ้งเต้นนะครับอยู่คีร์กิสถานนะครับเชอร์ซอสครับ บิดล้มลงไป
ครับดูครับ ยืนอยู่บนปลายเท้าตลอดเวลาครับจังหวะ footwork ของเชอร์ซอสอ้าวอ้าวอ้าวไปเลยครับ
เอายังไงครับยังไงครับโอ้โห้
โอ ยโลกมันเอียงเสียแล้วครับ โดนนับเลยครับ นี่แหละครับความดุ จังหวะมาอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยตัวแข็งแล้วครับเพชรดำ
โอ้ย
แม่ ยุ่งเลยครับโดนนับ
เดินตุปัดตุเป๋เข้ามุมเลยครับ เพชรดำเพชรเกียรติเพชร เดี๋ยวไปดูครับโดนนับยังไงครับ
ทำดีมาตลอดครับนี่ครับส้นเท้าก็แทกนะครับ
นี่ back kick ครับ
หมุนหลายๆรอบครับแม่หลบได้ครับ นี่ครับต่อยเปี้ยงไปหงายหมุนหน้าหงายครับ แต่ว่านี่ครับเดี๋ยวดูจังหวะโดนนับครับโอ้โห หมุนน่ากลัวนะครับ ส้นเท้าอัดเข้าไป เต็มศอกเหมือนกันครับลูกนี้ โดนหมัดนี่เลยครับหมุนเลยครับแม่เสียศูนย์ครับโดนนับ8
เอาเดินไล่ครับตั้งแต่หัววันเลยครับเพชรดำครับแบบนี้จะเอาคืนเลยครับ จะบิดครับจะบิดแต่ว่าไม่ล้มครับ ไปกันต่อครับยก2ครับเด่นบุญเดือนครับมาระทึกใจจริงๆครับ เกมเปิดเลยครับคู่นี้ครับเพชรดำแม่โดนนับแล้วก็จะเอาคืนแล้วไปโดนแบบไม่น่าโดนครับ
ครับต้องเร่งเลยครับตอนนี้กับเวลาที่เหลือครับจะโดนจะได้จะถูกหรือเปล่าครับ
เข้ามาโอ้โหพยายามจะต่อยลำตัวครับเชอร์ซอส เข้าไปต้องดูดีๆนะครับเพชรดำ หมัดนี่มีมาตลอดครับเชอร์ซอส โอ้ยเสียบเข่าซ้าย
ครับพละกำลังยังเหลือเฟืออยู่ครับเชอร์ซอส
ไม่ยอมให้กอดซะด้วยนะครับเชอร์ซอส เข้าไปจิ้มลำตัว แม่จะไปเล่นเข่าอย่างเดียวนี่อาจจะเหนื่อยนะครับเพชรดำครับเพราะกว่าจะเกาะเชอร์ซอสได้นี่โอ้อาวุธนี่ออกมาเยอะครับ มานะครับโอ้โห
โอ้ย โอ้ยขยันหมุนอ้าวเกือบก้านคอเหมือนกันครับ อ้าวครับวัดเลยครับเพชรดำเดินเร็วขึ้นตบซ้ายเข้าแทงขวาเสียบซ้ายอ้าวครับ โอ้โหลุ้นกันตัวโก่งเลยครับ ทันไม่ทันแซงไม่แซงครับโดนนับด้วยนะครับเสีย1แต้ม ยกที่ผ่านมา
โอ้โหดูครับหมุน2ชั้น3ตลบครับวืดอีกแล้วเพชรดำพยายามจะตีเข่าครับแต่ว่าแกก็หันหลังให้เลยครับตีไม่ได้ ขยับไปครับใกล้ๆเร็วๆ ตัดเวที เหงือกับปันขวาต่อยไม่โดนครับ แม่ดูครับวัดนี่วืดวาดวืดวาดไปหมด
โอ้โหกรรมการก็ขวางทุ่มสุดตัวเลยนะครับธนาชัย back kick แล้ว
โอ้โหตามล่าแต่ไปหาตัวไม่เจอนะครับเพชรดำครับ
เอาครับ
ขวาคอมาตีก็ยังตีได้ไม่ถนัดครับเพราะว่าแกดิ้นเหลือเกินครับเชอร์ซอส
มาเพชรดำนี่ไม่ใช่มวยเข่านะตามพื้นเพแล้วมวยแข้งนะครับแต่วันนี้เจอดูครับ เจอความไวของเชอร์ซอสเข้าไปครับ
ตีเข่าก็ยังไม่มีผลเลยครับเพชรดำ เชอร์ซอสนี่ยังพลิ้วโอ้โหลูกนี้ครับ
เชียร์กันลืมตัวเลยครับ มากับหวานใจเป็นชาวต่างชาติแต่ตอนนี้ขอเชียร์คนไทยก่อนครับ
ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะอ่อนแรงแต่อย่างใดนะครับเชอร์ซอส ผ่านยกที่2ครับ
แม่ไปโดนนับเลยงานเข้างานงอกเลยครับ ดูครับเดี๋ยวโดนลูกไหนครับพลิกเทไป โอ้โหดีว่าติดท่อนแขนเป็นบังเกอร์ช่วยบังได้นิดหน่อยครับ นี่ครับเข้ากกหูยังไม่เป็นไรครับลูกนี้ โอ้โหดูครับแรงใจแรงเชียร์ครับ ปักศอกเข้าหน้าอก
มวยต่อยสนุกครับกองเชียร์ก็ดูกันสนุกครับยกที่3เหมือนเดิมครับโอ้โห เดินเป็นพลอตามไก่พาภัยตามนางเงือกเลยครับเพชรดำครับต้องถึงตัว กรรมการเตือนอีกครั้งครับแม่อย่าเหนียวเชือกครับอย่าเหนียวเชือกเป็นการเอาเปรียบคู่ต่อสู้ ขยับไปใกล้ๆครับเพชรดำยังไม่ยอมออกครับจะคว้าคอมาตีก็ไม่ได้กินง่ายๆครับดูครับตั้งกำแพงขวางไว้นะครับเชอร์ซอสเหวี่ยงล้มลงไปอีก เชอร์ซอนนี่ประเภทเห็นเข่าไม่ได้ครับเห็นเข่าเหมือนเห็นระเบิดครับเมื่อก่อนยังการเข่าไม่เป็นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้โอ้โหต้องบอกว่าเขาไปถึงระดับโลกแล้วครับเชอร์ซอสคาบูตอฟ นี่ครับเอียงข้างให้ตลอดครับเวลาเจอเข่าเอียงข้างครับให้เป้ามันเล็กลง
จับได้แต่ว่ายังแต่งตัวตีช้าไปนิดนึงครับเพชรดำ
เข็นเข้าเชือกโอ้โห มองหน้าเลยครับเชอร์ซอส
มวยไทยถ้ากรรมการไม่ห้ามไม่หยุดไม่เบรกนี่ก็อาวุธใส่ได้นะครับ ทันไม่ทันครับทันไม่ทันครับทันไม่ทันครับ ด้านล่างเจ้านำพลครับโบกเป็นจราจรแล้ว
มีเจ้าสิ่งเนี่ยนะครับสิทธิศักดิ์เชงสมิวยิมครับมาเชียร์ ก็เดินครับยังเดินเหมือนเดิมครับเพชรดำรุกไล่เข้าไปเชอร์ซอสก็ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งครับแยบแล้วก็วนออกมาโอ้โหตบฮุกซ้ายครับลูกนี้ อาวุธนี่ออกจุกจิกครับทำให้เพชรดำนี่บางทีเสียจังหวะครับ
แม่ไปพลาดโดนนับครับ
อย่าเหนียวเชือกครับเตือนครั้งที่2แล้ว
<laughs> น้ำลายเหนียวคอเหมือนกันครับเชอร์ซอส
ลูกนี้ไม่มีอะไรครับขาอ่อนล้มลงไป โอ้ยโดดฮุกซ้ายครับอ้าวต้องเอาให้อยู่ครับ แต่ดู มือก็ยังกาตุ๊กแกนะครับเหนียวหนึบครับเกี่ยวล้มลงมา
เอาครับทำดีขึ้นมาแล้วครับทางด้านของเพชรดำ ไล่แล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวไล่ให้สุดไปให้สุดครับไปให้สุดเลยครับ เพราะว่าตัวเองโดนนับไปให้สุดครับ มีโอกาสเสมอมีโอกาสแซงเหมือนกัน โอ้โห ออกรสชาติอีกแล้วครับเด็ดมวยเดือด คู่สุดท้ายประจำค่ำคืนนี้โอ้
โอ้โห
ยโอ้ ไปโดนหมุนและโดนต่อยครับ นี่แหละครับลูกผสมครับประมาทไม่ได้จริงๆครับ
หาตัวไม่เจอเลยครับช่วงปลายยกครับเพชรดำ จะเข้าไปแล้วโดนแบบนี้
ดูดิครับ ซัดกันอุตลุดเลยครับเดี๋ยวแดงเดี๋ยวน้ำเงินเดี๋ยวน้ำเงินเดี๋ยวแดงเอา นู่นครับด้านล่างบอกเดินอีกเดินอีก ทันหรือไม่ทันครับ แล้ว ตัวเองไปโดนนับด้วยเลยครับ
ไปดูครับภาพช้าครับแกสู้เข่าด้วยนะครับเชอร์ซอส
พูดง่ายๆว่ากำลังดีแรงดีแล้วครับดูภาพช้าครับแม่เกือบตกครับ ตบซ้ายวางเฉียวหน้าครับ วิ่งเข้าไปเดี๋ยวดูครับช็อตก่อนจะลาจากลาครับแม่มีก้านคอมีเหนียวครับ มี back kick แบบนี้นะครับดูครับหมุนสองรอบโอ้โห โดนแก้มแล้วก็ตามด้วยหมัดนะครับนี่ครับดูครับหมุนสองรอบแล้วเปี้ยงเข้าไปครับ โอ้โหพลังเหลือเยอะจริงๆ
เรามาดูว่าผู้ชนะจะเป็นใคร Ladies and gentlemen, in our main event this evening, after three rounds of exciting Muay Thai action,
ไปทางไหนครับ
please give it up for our winner from the red corner.
โอ้โหไปที่เพชรดำเพชรเกียรติเพชรครับ ขนาดโดนนับครับยังพลิกมาเอาชนะคะแนนเชอร์ซอสคาบูตอฟไปได้ครับ